สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เราก็มาดูสวน เมลอนของเรานะครับ เป็นไงนะครับเมลอนนะครับ ถูกฝนด้วยนะครับฝนก็ตกหนักด้วยนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ แต่เรายังไม่ได้ขึ้นร่องนะครับ ปกติต้องขึ้นร่องอีกนะครับ เพราะว่า ให้กว้างกว่านิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาน้ำขังตรงนี้นะครับ มันจะ ไม่ซึมถึงตรงนี้ จนแรงเกินไปนะครับ แต่เราต้องให้ยกร่องใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะครับเราเราจะมาขึ้นร่องกันนะครับ แต่ยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า เรายังไม่มีเวลานะครับ ยังไม่ว่างนะครับ วันนี้เรามาเอาหญ้าก่อนนะครับ นำเอาหญ้าของเมลอนนะครับ นี่ครับ ดูครับ อันนี้ถ้า เขามีแตกแหนงออกมาอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องเอาไว้นะครับ ให้เอาออกเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เอาออกเลยนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าถ้าถ้าเราออกปุ๊บตัวนี้ก็จะเขาจะเลื้อยได้เร็วนะครับ เขาจะเลื้อยสูงขึ้นได้เร็วนะครับ อันนี้มันแฉะไปนะครับ ตรงนี้แฉะไปจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเมลอนของเรา แฉะมากนะถือว่าแฉะอยู่นะครับ แต่ก็ ก็ถือว่าโอเคได้งามนะครับ อย่างนี้นะครับนี่ ถ้าเราอ่า ลิแหนงเงี้ยออกครับอย่างนี้ครับ ถ้าเราไม่เอาออกนะครับ มันก็จะ ไม่ค่อยยาวนะครับ เห็นไหมครับ เราพยายามเอาตัวนี้ออกนะครับ เอาตัวนี้ออกไปเลยนะครับ ตัวนี้ เห็นครับ ตัวนี้ บางทีมันออกมาแง้มกันสองนี้เราก็ดูยากนะครับ พยายามเอาอย่างนี้ออกไปเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าโตแล้วเอาออกเลยนะครับ ตามจริงเราก็ยังไม่รู้นะว่าตัวไหนเป็นตัวแม่ตัวอะไรนะครับ เพราะว่ามันออกมาใกล้เคียงกันนะครับ นี่ครับ ตามจริงนะตัวนี้น่าจะเป็นต้นแม่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นลูก แต่เราก็ช่างเถอะไม่เป็นไรนะครับ เราก็ปล่อยไว้ถ้าเราไม่รู้นะครับ พยายาม หักแหนออกอย่างนี้นะครับ ว่าเดี๋ยวสักอันนี้แต่เราก็หักไปบ้างนะครับวันไหนก็เราหักไม่หมดนะครับ ลืมนะครับ หลงกันบ้างนะครับ งามมากนะครับนี่เมไอเมลอนของเรา เมลอนที่เราปลูกแบบง่ายๆนะครับ ไม่ไม่เหมือนใครนะครับ เราจะทำอะไรแปลกๆไม่เหมือนใครนะครับ เพื่อนๆก็ลอง ทำตามได้นะครับ บางครั้งการปลูกเมลอนหรืออะไรก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ที่เราเคยทำมาเราก็ได้เก็บเกี่ยวตลอดนะครับ จากเมลอนของเราทำมาเราก็ได้เก็บผลผลิตถ้าไม่ลองไม่รู้นะครับ เราลองดูนะครับ ลองดู เพราะว่าเมลอนจะสู้ฝนได้ดีกว่าอ่า กว่าแตงโมนะครับ ถึงฝนตกยังไงเขาก็ไม่เป็นไรนะครับ มันสู้น้ำได้ดีกว่าแตงโมนะครับ งามมากนะครับนี่ เพียงแค่ยี่สิบกว่าวันเองนะครับนี่แค่นี้นะครับ เมลอนของเขาจะไม่เลื้อยเร็วนะครับ เขาจะช้ากว่าแตงโมนะครับ แต่เวลาเขาจะติดลูกเขาก็ติดพร้อมๆกันลูกสุกพร้อมๆกันกับแตงโมนะครับ จะพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าแหนออกแหนงมันแตกแหนงมางี้เราก็หักออกเลยนะไม่ต้องเป็นไรนะครับไม่เป็นไร ถ้าออกมาคู่งี้นะครับ คู่งี้เราก็ไม่รู้ว่าต้นไหนต้นแม่ต้นอะไรนะครับเราก็เอาไว้ทั้งสองเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งมันเป็นตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับมันจะเป็นยอดอุดตันแล้วก็จะแตกออกมาสองแง่มแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาแหนงไหนไว้ดีแล้วก็ เอาไว้ทั้งสองนะครับ แต่เวลาเราเรียกลูกติดลูกเราก็จะไว้ประมาณสองลูกนะ นี่นี่เราใส่ไปปุ๊บปุ๋ยไปแล้วเอาหญ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เราก็ต้องมาไถขึ้นเหมือนกันครับเพราะว่าเรา ต้องเสียหญ้านะครับ ให้เพื่อนๆติดตามดูนะครับว่าเมลอนของเราจะเป็นยังไงนะครับจะทำได้ผลไหมนะครับทำอย่างนี้นะครับจะได้เก็บผลผลิตไหม มาดูวิธีการทำของเรานะครับว่าเราทำยังไงแบบไหนนะครับ เมลอนของเราจะ สวยไหมลูกจะหวานไหมอร่อยไหมนะครับก็ให้ติดตามดูนะครับติดตามคลิปของเรา นะครับเผื่อเผื่อเพื่อนๆเห็นโอ้อย่างนี้ทำง่ายนะครับก็อยากเอาไปทำตามบ้างกันนะนะครับเออลองดูนะครับ ลองดูบางครั้ง เราก็มีอะไรดีๆเราก็อยากจะแนะนำนะครับบางครั้งไม่ต้องจำเป็นต้องทำโรงโรงเรือนก็ได้นะครับเพราะว่า เราจะได้ประหยัดต้นทุนนะครับ ถึงทำได้น้อยได้มากก็ยังดีกว่าเราลงทุนสูงครับลงทุนสูงบางทีไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่เราก็กำลังเอาหญ้านะครับ เอาหญ้าเมลอนนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ